ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ถนนลาดพร้าวนะครับก็สวัสดีกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ลาดพร้าว โชคชัย 4นะครับนี่สถานีโชคชัย 4มุ่งหน้าไปทาง รัชดาวิภาวดีนะครับ เที่ยงครึ่งนะครับวันจันทร์7 กรกฎาคมนะครับอีก 2-3 วันนะครับก็จะเป็นวันเข้าพรรษานะ วันอาสาฬหบูชานะครับ ถนนลาดพร้าวนี่ก็ ช่วงกลางวันนี่จะโล่งนะครับ รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ส่งงานเสร็จนะครับงานแรกวันนี้ นี่ก็เป็นสะพานข้ามคลองลาดพร้าวนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับ ร้านค้าร้านขาย อะไรอะไรมันก็เงียบไปหมดนะ เดี๋ยวนี้คนก็ซื้อของออนไลน์กันนะครับส่วนมากก็ซื้อของออนไลน์ จะซื้ออาหารการกินซื้อกับข้าวอะไรพวกนี้ก็สั่งออนไลน์ทั้งนั้นเลยนะ เสื้อผ้าของใช้ของสอยนะครับ ไม่ค่อยไปเดินซื้อกันแล้วเดี๋ยวนี้ประหยัดค่ารถค่าน้ำมัน สถานีภาวนานะครับ เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับถนนลาดพร้าว ก็ไม่รู้ว่าจะได้งานกี่เที่ยวนะครับจะได้เงินกี่ร้อยกี่บาทนะครับวันนี้ แต่ได้ไปแล้ว1เที่ยวนะครับ ได้ทิป10 บาทนะเขาให้280นะครับ ก็วิ่งไปทาง วิ่งเส้นลาดพร้าวนะครับเข้าไปทางเซ็นทรัลนะ ไปห้าแยกลาดพร้าว ไปถนนวิภาวดีนะครับก็จะวิ่งเข้าไปทางโน้น ดูที่ว่าจะมีงาน เด้งขึ้นมาหรือเปล่านะครับมาเราจะได้ไปทางไหนต่อ หลังจากที่หยุดวิ่งไปประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับ น่าจะประมาณสัก10 วันได้นะที่ไม่ได้ออกมาวิ่งนะ ไปต่างจังหวัดนี่ก็7 วันนะครับ แล้วก็กลับมากรุงเทพก็มาทำงานที่บ้านอีก3 วันนะ ก็เป็น10 วัน วันนี้ก็ออกมา ส่งงานนะครับเอางานมาที่บ้านมาส่งแล้วก็ มาวิ่งแก๊ป วันแรกนะครับ ทีแรกก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีงานเด้งเข้ามานะ แต่พอเราเปิดแอปเสร็จงานก็เด้งขึ้นมา1งานจบไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาถึง แยก ลาดพร้าวรัชดานะข้างหน้านี้ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็จะ บนขวาไป สิ้นสุดสถานี น่าจะเป็นสถานีเขาเรียกสถานีลาดพร้าวนะตรงนี้นะ หลังจากที่ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองมาสิ้นสุด ตรงสถานีตรงนี้นะครับก็มาต่อใต้ดินนะ สายสีน้ำเงินนะ เส้นนี้นะครับลาดพร้าวเส้นนี้ก็จะมีรถไฟฟ้าใต้ดินนะ ที่รถวิ่งอยู่นี้นะ สายสีน้ำเงินนะครับไปจตุจักร ไปบางซื่อนะ ไปถึงเตาปูนนะ ตรงช่วงนี้นะครับ ถนนลาดพร้าวตรงจุดนี้เขากำลัง จะเอาเสาไฟฟ้าออกเอาสายสื่อสารออกนะครับ เอาสายสื่อสารเอาเสาไฟฟ้าไว้ข้างในนะในซอย ตรงไปก็ห้าแยกลาดพร้าวนะ พหลโยธินวิภาวดีนะครับ ดูรถดูถนนนะครับดูการจราจรนะครับกับ ช่อง Bao rin นะครับถนนในกรุงเทพมหานคร ตอนนี้ก็อยู่ถนนลาดพร้าวนะครับ บรรยากาศเงียบเหงานะครับดูแล้วไม่คึกคักไม่มีสีสันไม่ ดูเหงาเหงาหงอยหงอยยังไงไม่รู้นะนี่ครับ รถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับ ถนนพหลโยธินนะ ตรงนี้ก็เป็นห้าแยกลาดพร้าวนะครับ ไปดอนเมืองรัชโยธินสะพานควายดินแดงนะ ต้องวิ่งให้ถูกเลนถูกช่องด้วยนะครับแถวนี้มันสับสน ผมก็จะมาที่ ถนนพหลโยธินนะครับหน้าสวนจตุจักร นะ หมอชิดนะครับหมอชิดเก่านะ ด้านขวานี่เป็นสวนจตุจักรนะ ตรงไปก็สะพานควายอนุสาวรีย์ พญาไทนะ แล้วก็ถนนกำแพงเพชรนะครับ หมอชิดสองก็ไปทางนี้นะครับ หมอชิดเก่าก็ไม่มีอะไรนะ ไม่มีรถบัสรถบขส.แล้วนะครับต้องไปที่หมอชิด2นี่นะครับด้านขวาก็คือสวนจตุจักรนะ ไม่เคยเข้าไปเดินเที่ยวเลยนะ น่าจะเป็น20กว่าปีแล้วนะครับ 20-30 ปีแล้ว สมัยก่อนนี่มาเที่ยวบ่อยนะตอนที่ อายุยังน้อยนะครับยังเป็นหนุ่มเป็นวัยรุ่นอยู่นะ วันอาทิตย์นี่ชอบมาเที่ยวสวนจตุจักรนะครับ แล้วก็มาเดิน สถานีขนส่งหมอชิดอยู่ฝั่งนี้เลยฝั่งตรงข้ามกันเลยนะ มีสายเข้านะครับ ออกซ้ายนะครับใครที่จะไปสะพานควาย ใครจะไปพระราม6จะไปสถานีกลางบางซื่อ หมอชิด2นะครับ มาทางนี้ได้นะ มาทางนี้ก็เริ่มจะมีเมฆหนานะครับครึ้มๆอยู่นะ อาจจะมีฝนนะครับแต่ว่ามันจะมีไม่ทั่วถึงนะกรุงเทพเมืองใหญ่ๆนะ ด้านขวาก็จะเป็นสถานีกลางบางซื่อนะครับ สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์